โอ้โหโอ้ใส่สวยเลย โอ้โห โอ้โห สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเย็นๆครับ วันนี้ลุงเดียวออกมาหาใส่ตุ้มปลาไหลคือเก่าแล้วครับ ใส่หกหลัง ก่อนจะไปใส่ มีพี่น้องถามมาหลายคนว่าลุงเดียวใส่เหยื่ออะไร ลุงเดียวใส่เหยื่อหอยเชอรี่ครับ นี่ครับหอยเชอรี่ ทุบๆแล้วก็ใส่เลยครับไม่ต้องผสมอะไรเลย ถ้ามีตัวนี่ยังไงก็โดนครับ แต่ตำน้ำพริกแน่นอน เดี๋ยวขอไปใส่เซตกันครับ มันจะค่ำแล้ว เดี๋ยวใส่ไม่ทัน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นพร้อมกันครับว่าจะหมานหรือไม่หมาน มาใส่กันครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง กับบรรยากาศ หนาวๆวันนี้ลมยังแรงเลย ไม่รู้ปลาไหลจะเขาไหมอากาศหนาวแบบนี้ไปดูรังแรงครับ มาดูรังแรกกัน โอ้เฮว เฮวเฮวเฮว อยู่รังที่สองครับ โอ้โห โอ้ ว้าวพี่น้องโอ้ย โอ้ยสองแต้มสองแต้มโอ้ใส่สวยเลย นี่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  ไปดูรังที่สามต่อครับ เอาไหน มาดูรังที่สาม รังที่สาม เฮ้ว รังที่สามเฮ้ว มาดูรังที่สี่ครับ รังที่สี่ โอ้โห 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 โอ้สามแต้ม มีแต่เท่านิ้วมือนี่ เท่านิ้วชี้ โอ้โหไปดูรังที่ห้าครับ โอ้ เจ๊ลอยใครมาหาปลาไหลไงหารูปลาไหลนี่ เหยียบ เหยียบบีมาเลย โอ้โห ครับ ไปดูรังที่หกครับ ดูรังที่หกครับ เร็ว หลังที่หกก็แห้วครับไป สรุปผลงานกันครับ สรุปผลงานครับพี่น้อง ใส่หกหลัง ติดอยู่สองหลัง โอ้ย ไม่ค่อยหมานเท่าไรเลยวันนี้ สองแต้มสองแต้ม แต้ม หลังนี้สามแต้ม ตัวเท่าๆกันเลยตัวเจ๊กเท่าหนึ่งชีนี่เลยครับ อ่าตัว โอ้พอได้ผัดเพชรอยู่พี่น้อง คลิปนี้ก็จะไปแค่นี้แหละครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ